สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนศิลปะครูก้อยค่ะ
และห้องเรียนศิลปะครูทรายค่ะ
ในรายวิชาศิลปะวันนี้นะคะคุณครูจะมาสอนนักเรียนในเรื่องของการวาดรูปนะคะ แต่จะเป็นรูปอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ การวาดภาพจากตัวเลขค่ะ วันนี้เรามาต่อกันด้วยเลข1นะคะ ลักษณะของเลข1เนี่ยจะเป็นเส้นตรงแนวตั้ง เพราะฉะนั้นเวลาที่นักเรียนจะแปลงร่างให้กับเลข1นะคะ ให้นักเรียนนึกถึงอะไรก็ตามที่มีลักษณะเป็นเส้นตรงแนวตั้ง มันจะทำให้นักเรียนคิดออกง่ายขึ้นนะ เมื่อนักเรียนนึกออกแล้วว่าตัวเองจะวาดอะไร วาดให้คุณครูมาคนละหนึ่งภาพ เสร็จแล้วลงสีให้สวยงาม สร้างพื้นหลังให้กับตัวละครของนักเรียน แล้วดูเอ็ดกลับมาให้คุณครูดู หรือส่งเป็นภาพนิ่งมาทางข้อความก็ได้
เป็นไงกันบ้างคะนักเรียนในเรื่องการสอนการวาดรูปก็จบไปแล้วนะคะ แต่นักเรียนสามารถเข้ามาดูเข้ามาชมแล้วก็ฝึกวาดรูปซ้ำๆไปได้ เพื่อที่นักเรียนจะได้เก่งขึ้นและจะได้วาดรูปสวยๆนะคะ และในอีกสัปดาห์ต่อไป ให้นักเรียนติดตามนะคะ ว่าวันสัปดาห์ต่อไปครูจะมาสอนนักเรียนเกี่ยวกับการวาดรูปที่เป็นรูปอะไร ติดตามกันได้ในสัปดาห์ต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ